ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย
ท่านผู้ชมครับ อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดอีกสายพันธุ์หนึ่ง กระผมต้องยกนิ้วให้ สีเหลืองนวล ลูกใหญ่ๆท่านผู้ชม สีเหลืองนวลลูกใหญ่ท่านผู้ชมครับ นะท่านผู้การนาวาอากาศเอกบุรเศรษฐ์บานชื่นชิมเสร็จบอกว่าโอ้โหมันหวานเข้มข้นเนื้อมันกรอบฟู นี่ฮะท่านผู้ชมคือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับเป็นการผสมสายพันธุ์ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาอีกสายพันธุ์หนึ่ง แต่เป็นสายเหลืองท่านผู้ชม สายเหลืองแต่เป็นสายเหลืองนวลฮะเหลืองนวลลูกใหญ่ๆใหญ่กว่าบาฮี ท่านผู้ชม ใหญ่กว่าบาฮีเยอะ รสชาตินี่บาฮีไม่ต้องพูดถึงนะครับนะฮะ คุณ อะไรอ่ะ นะครับ ที่พัทยาผมก็ลืมชื่อเดี๋ยวก็โดนน้องเขาตำหนิเอา <laughs> นะฮะ นะครับ ก็ได้ชิม นะ คุณดนัยก็ได้ชิม นะครับบางท่านบางคนคือผมในช่วงปีนี้เนี่ยต้องกราบอภัยว่าส่งไม่ได้บางท่านเพราะว่า บริษัทขนส่งบางบริษัทเนี่ยเขาเขาไม่รับผลไม้สด นะครับระยะเวลาของการส่งมันกระทบอยู่ก็เลยไม่ได้ส่งให้ นะนะครับไปถึงท่านบางทีก็ ว่าแต่จริงๆหลายวันนะ นะนะครับ ไปถึงคุณอุเทนอ่ะเรียกชื่อจริงเลยเลยอุเทน ปิ่นทองเนี่ยนะครับ พัทยา ไปหลายวันแล้วนะส่งไปหลายวันได้ชิมบอกว่าเออใช้ได้พี่วิเชียรนะครับสั่งต้นมานะฮะเอาไปปลูกนะครับท่านผู้ชมท่านดานายเนี่ยได้ชิมเสร็จปุ๊บโอ้โหสุดยอดเลยได้นะนะครับก็อย่างนั้นนะผู้ชมครับ สายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ผลสดนะทานผลสดผลสดท่านผู้ชมเนื้อเขาหนากรอบฟูน้ำ ที่สำคัญคือเขาไม่ฝาดตั้งแต่ผลผลผลอ่อนเลยนะ ผลอ่อนเล็กๆอ่ะผลอ่อนเล็กๆอ่ะ ไม่ฝาดเลยท่านผู้ชม นะครับได้ชิมแล้วไม่ฝาดพอแก่จัดขึ้นมาหน่อยเนี่ยโอ้โหรสชาติใช้ได้ทีเดียว หวานกรอบอร่อยหวานเข้มข้นนะครับรสชาตินี่แตกต่างอร่อยกว่าเหนือชั้นกว่าบาฮีเยอะ บาฮีเนื้อเยื่อที่ท่านบอกว่าแน่ๆแพ้เขาแน่แหละผมยืนยันนะครับและหลายท่านก็ยืนยันตามที่กระผมได้บอกได้ว่ากันไว้นะครับนี่คือสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะครับ SK วัน นะผู้ชม หลายท่านหลายคนรู้เป็นอย่างดีแล้วนะครับเริ่มได้ปลูก เมล็ดที่ท่านได้ไปเนี่ยเพาะเลยนะท่านผู้ชมนะ เพาะเลยต้นกล้าเพาะไป เวลาช้ากว่าผมปีนึงหน่อยช่างมันไม่เป็นไรนะครับนะฮะก็ถ้าได้ชิมอะไรไปแล้วเนี่ยก็ปลูกไปเลยนะครับเอาไปขยายในสวนของท่านได้ของดีได้พันธุ์ดีไปปลูกที่สวนท่าน นะครับชอบกันแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ
ต้นนี้จะดีมากเลย
อืม
พูดไม่ถูกเลย
บาฮีกับขาไอ้ดาฮานทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ว่าจะ อร่อยขนาดไหน
ไม่มีฝาดเลย
เนื้อเยอะ
เอ๊ะทำไมมัน
ไม่ติดฝาด
ไม่มีฝาดเลยท่านผู้การ
หวาน เข้มข้น
อืม
เนี่ยรสนิยมคนไทยจะทานผลไม้ ต้องรสชาตินี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ต้องรสชาตินี้
ต้น
ทลายหนึ่งเนี่ยตกประมาณสิบกว่ากิโลนะ
ครับ
โอ้ใหญ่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 จริงๆนะผู้ชม แล้ว ขนาดลูกเขานี่ใหญ่แล้ว แล้วเจอหลายทลายด้วยนะหลายจันด้วย
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ในส่วนต้นพันธุ์นะท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ เป็นรุ่นเดียวกับ วี สามสิบสอง เลย เพราะพร้อมกันเลยนะครับเพราะต้นดูแลมาพร้อมๆกันคล้ายๆกันแล้วนี่ทรงต้นตัวเมียแต่ นะครับเราก็จะจัดจำหน่ายขายกัน ในราคาตรวจสอบเพศนะครับส่งตรวจ ดี เอ็น เอ นะผู้ชมนะ ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ได้รู้เป็นแน่ชัดในทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นต้นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย นะนะครับทดสอบทางเพศกันให้ได้รู้เรื่องกันเลยดีกว่านะ แล้วก็จัดส่งให้ท่านไป ในราคาจัดจำหน่ายขายกันนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะ สามพัน บาทท่านผู้ชมฟรีค่าส่ง สามพัน บาทฟรีค่าส่งมีไม่เยอะเรียนท่านว่ามีไม่เยอะและผมต้องเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง ในการขยายสายพันธุ์ผมในส่วนของผมด้วย นะครับผมจะแบ่งให้ท่านได้ครึ่งเดียวเช่น มีห้าสิบต้นผมแบ่งให้ท่านยี่สิบห้าต้น นะแบ่งจำหน่ายกันยี่สิบห้าต้น อีกยี่สิบห้าต้นผมเก็บไว้ปลูกเองและตัวผู้อ่า เหมือนเดิมจัดให้ ถ้าหากว่าท่านสั่งซื้อตัวเมียผมห้าต้น ผมก็จะแถมตัวผู้ให้หนึ่งต้น นะครับท่าน ตัวเมียห้าต้นแถมตัวผู้ให้หนึ่งต้นฟรีค่าส่งเออ ไหนๆก็แถมแล้วก็ฟรีค่าส่งไปเลยสิ นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะเอา สวยๆงามๆต้นขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแทงยอดแทงอะไรโอ้โหออกยอดดีมากสวยงามดูแลให้น้ำให้ท่าให้ปุ๋ยไคโตซานแผลงฤทธิ์และท่านผู้ชมครับนะสารเร่งการเจริญเติบโตก็แผลงฤทธิ์ขึ้นมาเอ้าโตกันไวแบบนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมดูนี่โอ้โหนี่เห็นไหมดูใบกลางดูใบกลาง แทงออกมาหนาม <laughs> เต็มเลย <laughs> ระวังด้วยนะท่านผู้ชมนะหนามนะเออหนามนะจ๊ะนะครับ นี่ฮะ ต้นกำลังอวบกำลังสวยเลยนะครับเนี่ยสวยขนาดนี้นะฮะ นะ ขนาดนี้แล้วเนี่ยมีแต่วันโตนะ แล้วเวลาส่งเนี่ยไม่มีการที่จะเอาดินอะไรออกเลยนะส่งทั้งเข่งนี้เลยนะ จับเข่งนี้ใส่ถังใหญ่ไปเลยนะ ส่งถึงท่านเพราะว่าราคาค่าขนส่งเนี่ยไม่แพงไม่แพงนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยตกถังหนึ่งร้อยกว่าบาทท่านผู้ชม นะรับได้ นะผมก็สบายใจเพราะว่าท่านไปถึงมือท่านเนี่ยท่านก็ให้น้ำให้ปุ๋ยต่อเลยนะ จะปลูกก็แน่จริงๆเข่งนี้ก็มันไม่ได้ทนเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะนะฮะลงทั้งเข่งเลยก็ได้แต่ให้ดีก็ตัดเข่งออกแล้วก็ลงเลยนะฮะ นะครับลงปลูกเลยก็มีแต่พุ่งปลูดพุ่งปลูดแหละนะ นะครับงดงามเลยท่านผู้ชมนะฮะรุ่นนี้ท่านผู้ชมมีรุ่นนี้ปีกว่าแล้ว สิบห้าเดือนแล้วเข้าสิบห้าเดือนแล้วท่านผู้ชม นะครับส่งตรวจเพศให้เดี๋ยวรู้ ดี เอ็น เอ ได้รู้เพศตัวผู้ตัวเมียจะได้จัดส่งให้ท่านนะครับสวยแท้ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม น่ะนี่งามงาม นะครับท่าน มีจำนวนไม่เยอะนะพันนี้นะผมเพาะ ไม่เยอะเพราะว่าขายไปส่วนหนึ่งแล้วนะนะครับก่อนหน้านั้นก็ขายไปบ้างแล้ว นะจำหน่ายไป นี่สวยงามอวบเชียวนะครับท่าน นะฮะ นี่สีเหลืองนวลลูกใหญ่ๆหวานกรอบอร่อยหวานเข้มข้นด้วยนะครับอร่อยขนาดนี้เนี่ยนะ อร่อยขนาดนี้ไม่ปานไม่ปาน บาฮีถอยเลยถอยเลยนะครับ ท่านผู้ชมฮะดูฮะ นี่ฮะต้นใหญ่ต้นสวยนะครับ นั่นโคนอวบนะนี่ดูแลกันให้ดีดูแลกันให้ดีท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะอ้าวงามงาม นี่ฮะ เขียวปีเลย <laughs> บางท่านบางคนว่าใช้ได้ไคโตซานวิเชียรใช้ได้เอาผมทดลองดู ผมก็ยังไม่รู้ว่าดีแค่ไหนไงก็ลองดูจะได้รู้ นะครับนะทดสอบทดสอบกันไป ส่วนท่านอื่นที่มีของดีอยู่แล้วใช้ของท่านไปเลยท่านผู้ชมนะครับ ไม่ต้องมาเชื่อวิเชียรมากบางเรื่องท่านก็ใช้ของท่านไป นะเห็นไหมนี่ นะครับต้นสวยต้นสวยนะครับ มีกันอยู่ผมว่า ประมาณร้อยต้น ร้อยต้นเดี๋ยวส่งตรวจเพศก็ได้ประมาณนี้แหละห้าสิบต้นนี้แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็มีตัวผู้กันไปนะ นะครับ ห้าแถมหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เมียห้าต้นแถมผู้หนึ่งต้นฟรีฟรีนะจ๊ะ ฟรีจริงๆแล้วก็ฟรีค่าส่งให้ด้วยนะ ให้กันไปให้กันไปนะครับอ้าวนี่ท่านผู้ชมสวยงาม นะ ต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยใบของเขาเนี่ยแผ่กิ่งก้านสาขาให้งดงามขนาดนี้เนี่ยเห็นไหม สดใสท่านผู้ชม นะครับต้นเขาสดใสงามสดใสมาก นะครับนี่ ดูแลกันดีๆเขาจะงดงามเขาจะสวย นะแล้วก็สดใสมาก นะเหมือนกัน ท่านไปทำเหมือนผมก็ได้เหมือนผมนี่แหละไม่ต่างกันหรอกนะ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้อง